เราอะเข้าใจว่ามาจ่ายเขา
ตอนเสร็จตอนเสร็จ
เช้าไม่ไม่เข้าใจว่าต้องมาจ่ายเช้าวันนี้
อ๋อ
แต่เขาจะเอาเมื่อวาน
จะเอาก่อน จะเอาล่วงหน้า
ใช่
ครับมาดูครึ่งเวลาหลังต่อคู่สุดท้ายในวันนี้ครับ คู่สุดท้าย รวมคนยูไนเต็ดจากจังหวัดตาก กับทีม พีพีออโต้เซอร์วิสจาก นครสวรรค์นะครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับไม่มีท่านไม่มีรายการวันนี้นะครับพงศักดิ์การท่องเที่ยวห้างส่วนจำกัดเจริญกรุงเจริญคาแคร์วิกิต ศูนย์จักรเย็บแล้วก็วิชัยการค้านะครับ แล้วเราชื่ออะไรเราชื่ออะไรชื่ออะไร หัวหน้าทีมจัดชื่ออะไรเราชื่ออะไร
สะอาดสวนสำราญ
สะอาดสวนสำราญนะ
แล้วก็
มาดาม
มาดามชา
เออ แล้วก็ หัวเรี่ยวหัวแรงสะอาดสวนสำราญกับมาดามชานะครับที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมา ขอบคุณผู้การสนับสนุนทุกทีมนะครับที่ทำให้รายการนี้ ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับ เรื่องสนามจังหวัดกำแพงเพชรสนามเดอะวูฟ ลองพิมพ์ชื่อผมเลยใน YouTube อ่ะผมลงไว้หกพันกว่าคลิปแล้ว หาชื่อผมโกมินทร์ มณฑา พิมพ์ชื่อผมก็ขึ้นรายการนี้มาแต่ว่ามันเจอหลายรายการแต่ถ้าพิมพ์ชื่อตรงๆมันจะขึ้นเฉพาะรายการนี้ อ้าวตรงนี้ โอ้โหสกัดทีออกไปได้ครับทางฝั่งทีมรวมคนยูไนเต็ดภูมิทัศน์วีรนันทกุล อ้าวนี่เกี่ยวพิษหนีออกข้างไว้ได้ทัน โดนบล็อกออกไปทางฝั่งโน้นนะครับ ดุลยวัฒน์ ภูนาเอก ไปทุ่มครับทางฝั่งทีมรวมคนยูไนเต็ดจากจังหวัดตาก ภูมิทัศน์วีรนันทกุล เอา ได้ฟาวครับ ณัฐพลอาจหาร นี่เป่าทีมชาติที่อุทัยธานีไว้ก็เรียนณัฐพลอาจหาร ชุดซีเกมมาที่พังกระต่ายครับเป่าเหมือนกัน แต่ไม่ได้มาทุกคน เอาเปิดไปได้ ล็อกหนี โดนสกัดโต้กลับมา แต่บอลลงพื้นไหลออกข้างมา มงคลชัยบุตรราช ไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห ล็อกเข้าขวายิงโอ้โหใส่โค้งสวยงามมากครับลูกนี้หมายเลขอะไรเอ่ยหนูยกมือดูเบอร์ดิ หมายเลขสี่ป่ะ หมายเลขสิบสี่เออสี่ สองศูนย์ โชคสบุญ เปิดไกลไปโอ้โหนี่ ตรวจยิงมาติดบล็อกอุตสาหตูตะคุบไว้ได้ครับ สวนสำราญซุปเปอร์คัพครั้งที่หนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชร แต่ว่าแถวภาคใต้เนี่ยชุบโชคโชนมานะครับเนี่ย ขึ้นเหนือดูบ้าง โอ้โหลูกนี้ ล็อกเข้าซ้าย
พวกเล็ก พวกวิ่งออกมาเลยด่วนเพื่อนรับอยู่
โอ้ได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้โดนเคลียร์ออกข้างไป โอ้โหทีมมา บล็อกเข้ามาโอ้โหติดบล็อก ยกหนีมาทางซ้าย เกี่ยวไปได้ไหมลูกนี้ปิยนันท์ปิยนันท์
เยี่ยมเนาะ
โอ้โห
ดูบอล
เอาบอลเล่เต็มข้อไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ตัดสวนกลับมา เข้าช้าไปหนึ่งสเต็ปครับลูกนี้หมายเลข สิบสี่พรชัยแดงเจริญ ผู้ตัดสินเราเล่นไม่ตรงจุดนะกินพื้นที่ เปิดไกลไปข้ามขายครับตรงนี้ พรุ่งนี้ความมันรอบสิบหกทีมเริ่มคู่แรก ตั้งแต่สามโมงเช้านะครับ ยกหนีมา ตัดออกข้างแม่ตรงนี้ เกี่ยวไม่ทันครับบอลทุ่มของทางฝั่งทีม ตอนนี้คือ ธีรพัฒน์ตุยสมัยตะสมัยครับธีรพัฒน์เกี่ยว พักคือหลังมา บอลแซด้านหลังฟรีคิกของทางฝั่งทีมรวมคนยูไนเต็ดครับ ธงชัยปราบนอก ธงชัยเปิดไกลออกไป โอ้โห
ถ้าตามคู่น้อง ตาม ตาม
โอ้โห ล็อกเข้าซ้ายจิ้มต่อ ออกข้างมาโอ้โหเบาไปครับตรงนี้ ปียนันท์ใจกล้าใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมการแข่งขันกีฬา แล้วได้มาแข่งรายการใหญ่ถือว่าได้พบกับทีมต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัด ได้ประสบการณ์เยอะครับ ถึงต่อไปที่ว่าง สมชัย เฟื่องยศพินิจ เอ้าผู้สาวตัวคว้าไม่ทันครับทศพลสอนสมนึก ทศพล ไหลสั้นเปิดออกมา ให้สุภวิทย์มาน้อยสุภวิทย์ออกข้างมา ไปที่สุภวิทย์มาน้อย สุภวิทย์จ่ายไปเต็ดแม่โดนเข้าสกัดฟาว ผู้ตัดสินณัฐพลอาหารเป่า ให้ทางฝั่งทีม พี พี พี
ตามตามเลย
ยศพัฒน์แสงเนตรครับยศพัฒน์ อีกครั้งหนึ่ง ยศพัฒน์ฝากไป จ่ายทะลุออกไปทางขวาครับแม่ลูกนี้
วิ่งในบ้านวิ่งในบ้าน
ปัญจพลโพดาศรี
ไป
ยศพัฒน์แสงเนตร โอ้โหนี่ตวัดเปิด แม่นเลยครับ จ่ายย้อนกลับมา สามตัวรับไว้ได้ครับ
เอาเล่นให้หมดเล่นหมดเดินเอา จานจาน แก้ ขาแก้เลย
โอ้โห โอ้โหปั๊มกันอยู่ สาดยาวโต้กลับมาไปทางขวาได้ไหมลูกนี้ธีรพัฒน์สะสมัย แต่เขาขวายิงสวนติดบล็อกสามอีกทีก็ไม่ทัน สามอีกทีก็ไม่ตรง โอ้โห สองสามดาบติดติด
วิ่งกลับเสียเหงื่อ พุ่งพุ่งปะเก้า พุ่งตามเลย
ยัง
เอาตามนะตอนเขาเปลี่ยนเนี่ยนะ
สองต่อศูนย์อยู่
จานเกินปะเนี่ย
สีม่วงครับ ทีม พี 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 Auto Service จากนครสวรรค์นำอยู่
เอาเดินพร้อมกัน แค่นั้นแหละน้อง เอาให้ได้เอาให้ได้ไม่เป็นไร เวฟบางบอลน้อง
ผู้ตัดสินผู้เบล จ่ายย้อนกลับไปครับแม่ตรงนี้สุภวิทย์มาน้อย ออกขวาไป โอ้เคลื่อนที่แต่ เปิดต่อโอ้โหนี่ บอลเคลื่อนที่ไหลสวยครับตรงนี้เท้าสู่เท้าโอ้จังหวะยิงแม่ไม่ตรงกรอบโอ้ถ้าเข้าจะเป็นลูกที่คลาสสิกสวยงามนะครับตรงนี้แต่ไม่ได้ครับถือว่าต่อบอลไปสวยครับทางฝั่งทีม พี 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 Auto Service ครับ
แก้ให้ได้ลองดูลองดูน้องลองดูลองดู คนเอา
โอ้โหตรงนี้
คนเอาคนเอาแก้ได้
เดี๋ยวชมครับทางฝั่งทีมรวมคนยูไนเต็ดถูกไกลเข้ามา โอ้โห โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้
ง่ายดิ อย่าให้เขาเล่น อย่าให้พี่เขาง่าย เออเกี่ยวเขาไว้เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ อดทน
ถูกไกลครับ เข้ากลางมา โดนดักไว้ได้ครับ
ขอโทษพี่เขาด้วยขอโทษพี่เขาด้วย
ช่วงท้ายเกม ยังนำอยู่ครับสีม่วง พี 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 Auto Service
อย่าให้พี่เขาง่ายสู้เอาสู้เอา
สายยาวมา สุภวิทย์มาน้อยขอคืนหลังมาให้ผู้สาวตู แต่พลิกมาจ่ายมาตรงนี้โอ้เท้าสู่เท้ากระชากใครสเปนต้นเร็วกว่า เปิดย้อนกลับมาแหม่ตรงนี้
แกเอาแกเอา เออ
อ้าวไม่รู้การจังหวะนี้บอลออก เป็นบอลทุ่มของทางฝั่งทีมรวมคนยูไนเต็ดครับ ทุ่มไป สุภสิน วงสอนชัยครับ ช่วงท้ายเกมครับ โต้กลับโอ้โห สุภวิทย์มาน้อย
บุ้มบุ้มมา
เออ ฟรีคิกของทางฝั่งทีม รวมคนยูไนเต็ด แอล จี พี เอส ลูกฟรีคิกลูกโซด หญิงโอ้โหฉลับ กระชากโตกลับไปถนัดไหมตรงนี้ ทะลุช่องมาโอ้โหไม่ผ่านผู้สาวตู ครับและผู้ตัดสินณัฐพลอาถรรพ์ปรเวศหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังคู่สุดท้าย ปิดท้ายรอบแรกผลปรากฏว่า ทีม พี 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 Auto Service สีม่วงครับ ก็เก็บสามแต้ม ครั้งที่สอง รวมคนยืนจะดูคะแนนไม่รู้กันนัดแรกเป็นยังไงบ้าง ชนะไปได้ครับสองประตูศูนย์จากหมายเลขเจ็ดธนดลสุขกรและหมายเลขสี่โชคทบุญ บุญ บุญยเขต แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับคู่แรกเริ่มเวลาเก้านาฬิกาดูโปรแกรมกันด้วยนะครับแต่ละสายว่าใครไปเจอใครเดี๋ยวจะพลาด สำหรับภาพคืนนี้ก็หายทุกทีมทุกท่าน ท่านผู้ดูผู้ชมทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้โชคดีทุกท่าน จากสวนสำราญซุปเปอร์คัพครั้งที่หนึ่ง
เยี่ยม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  ดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับ ดีแล้วทุกคนดีแล้วดีแล้ว
ฮะ เสาร์หน้าโปรแกรมผมยัง